สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูอุดมพร กงเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อตุ้ยค่ะ ประจำอยู่ที่สาขาวิชาการบัญชี ตำแหน่งก็คือครูคศสามนะคะ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษค่ะ จบการศึกษานะคะ ระดับปวสนะคะ การบัญชีจากโรงเรียนอุดรพาณิชยการช่างกลนะคะ แล้วก็มาต่อปริญญาตรีใบแรกก็คือสสบการจัดการทั่วไปจากวิทยาลัยครูอุดรธานี แล้วก็ใบที่สองบชบบัญชีนะคะ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ แล้วก็ปริญญาโทบทม บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ชีวิตการทำงานนะคะ หลังจากที่จบ ปวส นะคะ ก็ไปทำงานไปเป็นลูกจ้างชั่วคราวก่อนอยู่ที่การประปาแล้วก็สอบบรรจุได้นะคะ ก็วันเริ่มรับราชการก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบสามที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพขอนแก่น อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ซึ่งปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะคะ ก็อยู่ขอนแก่นมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ย้ายมาที่วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ แล้วก็มีโอกาสก็ย้ายเข้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชีวิตการรับราชการก็คือ สามสิบสอง ปี แปด เดือนค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่อาชีวศึกษาอุดรแห่งนี้ก็คือ สิบห้า ปี หก เดือนค่ะ คือ สิบห้า ปี หก เดือนใช่ไหมคะ ที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ ก็ได้ได้ทำงานร่วมกับผู้บริหารนะคะ คณะคุณครู บุคลากรเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งผู้บริหารคุณครูบุคลากรวิทยาลัยแห่งนี้เป็นคนดีคนเก่งนะคะ เพราะนั้นเมื่อได้ได้ร่วมงานนะคะ ก็ได้รับความร่วมมือนะคะ จากทุกๆท่าน ด้วยดีนะคะ ความภูมิใจก็คือว่าภูมิใจที่ เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ เจอลูกศิษย์นะคะ แล้วก็เข้ามาทักทายคุณครูขาจำหนูได้ไหม ตอนนี้หนูทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งนี้ วิชาที่คุณครูสอนนั้นน่ะ หนูได้เอาไปใช้เลย หรือบางทีเขาไปเรียนต่อ ก็หนูน่ะ ที่คุณครูสอนหนูไปน่ะ หนูได้เอาไปสอนเพื่อนอีกเลยค่ะนะคะ คิดถึงคุณครูนะคะ นะคะ อยากกลับมาเรียนกับคุณครู อันนี้แหละคือเป็นความภูมิใจนะคะ ในชีวิตการรับราชการครูค่ะ รุ่นต่อๆไปยุคนี้มันเป็นยุคของเทคโนโลยีเด็กเขาก็จะอยู่กับเทคโนโลยีต่างๆเพราะนั้นก็จะฝากว่าการศึกษานะคะนอกจากว่าเราจะเรียนรู้นะคะแต่ว่าเรื่องของ วัฒนธรรมนะคะก็อยากจะให้รักษาไว้อยู่นะคะเรื่องของกิริยามารยาทนะคะเรื่องของสัมมาคารวะนะคะการเคารพต่อครูนะคะผู้มีพระคุณนะคะก็อยากจะฝากพวกเราไว้แล้วก็ทุกวันนี้โลกมันเป็นการแข่งขันนะคะเราจะต้องเรียนเพื่อที่จะไปต่อสู้กับบุคคล ที่อยู่รอบข้างเราเยอะแยะเพราะนั้นเราจะต้องคือมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและก็จิตจิตใจแล้วก็ทางด้านความรู้นะคะต้องสนใจใฝ่เรียนรู้นะคะ คุณครูรุ่นใหม่ที่มานะคะ นอกจากว่าไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเองฉันบรรจุมาในตำแหน่งสอนฉันจะสอนอย่างเดียวไม่ใช่นะคะหน้าที่พิเศษนะคะคุณก็ต้องทำนะคะควบคู่กันไป แล้วก็เรื่องของฝากไว้ก็คือ อ่าเรื่องของกิริยามารยาทนะคะคือเรายังยังอยากจะให้มีตรงนี้อยู่นะคะผู้รู้จักผู้อาวุโสนะคะเราอาชีพของเราเป็นครูก็คือการแต่งกายนะคะให้มันเหมาะสมกระโปรงไม่สั้นเกินไปสีผมไม่ฉุดฉาดเกินไปรองเท้าอะไรให้มันเหมาะสมกับอาชีพของเราเพราะว่าเราเป็น ตัวอย่างเพราะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่าในคุณครูรุ่นน้องนะคะถ้าเราได้รับมอบหมายงานนะคะก็ต้องมีการประสานงานนะคะพูดคุยกันสอบถามกันนะคะงานตรงนี้มันติดตรงนี้นะคะจะขอข้อมูลกันยังไงนะคะแล้วก็การเรียนการสอนมันก็ยังเป็นหัวใจหลักอยู่นะคะก็ฝากพวกเราไว้นะคะแล้วก็ช่วยกันพัฒนาให้สถานศึกษาแห่งนี้เป็นที่ยอมรับของ สถานประกอบการของผู้ปกครองนะคะแล้วก็นักเรียนนักศึกษาก็จะได้มีความสุขเมื่อเขาเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ